รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเดินทางไปประเทศศรีลังกาเพื่อประสานนำช้างทูตสันถวไมตรีพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์กลับประเทศไทย นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าได้หารือกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับกรณีที่ประชาชนหลายภาคส่วนมีความห่วงใยช้างไทยสองเชือกที่ส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีให้กับประเทศศรีลังกาคือพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์และมีรายงานว่าช้างทั้งสองเชือกมีสภาพร่างกายซูบผอมอย่างมากซึ่งนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ดำเนินการทางการทูตโดยด่วนเพื่อประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำช้างทั้งสองเชือกกลับประเทศไทยเบื้องต้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเดินทางไปประเทศศรีลังกาพร้อมด้วยปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยมีทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อเข้าตรวจสอบสุขภาพของช้างสองเชือกอย่างละเอียดพร้อมติดตามการดูแลของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และทำทุกวิถีทางให้ช้างไทยดังกล่าวกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัย
ผมให้ท่านอธิบดีประสานกับทางกระทรวงต่างประเทศ เราต้องหารือมันไม่ใช่กระทรวงเรากระทรวงเดียว แล้วจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าพระตีหลวงพระทานไปให้กับประเทศศรีลังกาแล้ว มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ต้องต้องขอให้สื่อมวลชนเข้าใจ แล้วก็ทั้งนี้นั้นเราอยู่ตรงกลางเนี่ย เราต้องให้ทุกคนสบายใจ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งซึ่งมีความรักและก็ความเป็นห่วงช้างสองเชือกนี้สบายใจด้วย